ว่าผู้หญิงน่ะคือตัวบาป ลูกไปนำความคิดนี้มาจากไหน เพราะอะไรล่ะลูก
เพราะผู้หญิงเปรียบเสมือนฐานชนิดหนึ่ง ที่ผู้ชาย สามารถนำอะไร มาวางไว้บนฐานชนิดนี้ก็ได้
เห็นด้วยเลย
เห็นด้วยยังไง
ผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนตัวบาปมาก
รู้ได้ยังไง
อ้าวก็ผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดไม่บาปจะทำให้เราเสียสุขภาพได้ยังไง แล้วเสพเข้าไปมากๆเนี่ยไม่ดี เสพมากๆเนี่ยแล้วรูปร่างจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มานั่งกิน เบอร์ดี้กินกาแฟหน้าเวทีมึงไปทำอะไรมาเพื่อน บาปไหมเพื่อนผู้หญิงอ่ะ
บาปมาก
ไหนอะไรไหนค่ารถเราต้องออกไป
เราต้องออกดิ
น้ำมันไปหาเขา
ต้องเติมเอง
ค่าหนัง
จ่ายให้มัน
ค่าข้าว
เลี้ยงมันอีก
ค่าห้อง
จะเหลือหาเลยล่ะ
ถึงว่าอาการเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแหละผู้หญิงน่าตัวบาป
ก็มันใจดี ถามเขาว่ากลับบ้านยังไง
ผู้ชายอย่างเงี้ยผ้าต้องหลุดง่าย
ไปเลยไม่ได้เรื่อง ชัยสุริยะ แม่อยากจะบอกให้ลูกรู้เอาไว้ ว่าผู้หญิงนะ ไม่ได้เหมือนกับทุกคนไปนะลูก ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าตัวบาป นั่นก็คือผู้หญิง ที่รู้ว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง แล้วคิดที่จะทำลายลูกในท้องของตัวเอง นั่นแหละลูก เขาเรียกว่าผู้หญิงบาป แต่แม่ดารณีคนนี้ เมื่อรู้ว่าลูกชายสุริยะ กำลังจะมาเกิดในท้องของแม่ แม่นี่ก็แสนจะดีใจ แม่อุ้มท้องมาถึง9 เดือน จนลูกของแม่นั้นคลอดออกมาครบอาการ32แม่นี่ก็แสนจะมีความสุข แม่เฝ้าทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงลูกของแม่ไม่ยอมให้ห่างออก เพราะลูกน่ะเปรียบเสมือนดวงใจแม่ แต่ถ้าในเมื่อลูกชัยสุริยะ ยังคิดว่าผู้หญิงนั่นคือตัวบาป ลูกเอง ก็คือตัวกรรม ที่อาศัยทางบาปแม่มาเกิด เสด็จแม่
เมื่อได้ยินคำดำรัสของมารดาถึงกับทรุดตัวลงว่า
ลูกเอ๋ยอย่าเสียงส่งเสียงสา พวกแม่ คราบวิบัติ ไม่ต้อง ทนฝืนคืนขัด ชีวิต ประวัติคืนคม จงฟังปัญหา สาเหตุจงฟัง น้ำเพชรประกาศ แม่ ทุกคน ไม่พ้นเป็นทาสลูกยังบังอาจทับถม เมื่อเจ้า จะเกิดมาเป็นมนุษย์เจ้าเกิดเจ้าผุด มาจากไหน ผู้ชมที่นั่ง ฟังเข้าใจ อย่าร้องสาวใจ ไม่ฟัง ลูกเกิดเป็นครอบมันโลกคราบจนทางบา ประบม เข้าใจแล้วใช่ไหมลูก ชัยสุริยะ
เมื่อสิ้นกระแส สุรเสียง แทบแต่เป็น เสียงประสาทหทัย สลด โอรสรา หัวใจ จะขาดคืนคม อะไรคำว่า คำว่าแม่เป็นสิ่ง ที่แน่ ชาตินี้ ไม่ว่าของทาน หรือเศรษฐี อย่าเอ่ยพาที ทับถม พระคุณของแม่ ล้ำค่า ใหญ่กว่า มหาสมุทร เขาพระสุเมรุว่าสูงสุด ไม่มีใครขุด โคนลม บวชทดแทนคุณ ยังไม่ ได้ครึ่งเท่ากับ หยดหนึ่ง น้ำนม
ลูกเข้าใจแล้วใช่ไหมลูก
ผมยอมเลิกพูดแล้วพี่ยะค่ะ
ยอมเลิกพูดแล้วดีจ้ะลูกเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมจะได้เลิกลูกสะใภ้ให้แม่สักคนนะลูกนะไปลูก